ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี <laughs> One step ไหมปูหนีบอีปีอีปีอีปีอะไรครับพี่ No up here อะไรเนี่ย
Up here.
เอออันนั้น down.
Down.
อีดีซีอีปีอีปีอะไร up here.
Up, up here.
<laughs> อันนั้น down.
Down.
Yeah ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี <laughs> One step ไหมปูหนีบอีปีอีปีอีปีอะไรครับพี่ No up here อะไรเนี่ย
Up here.
เอออันนั้น down.
Down.
อีดีซีอีปีอีปีอะไร up here.
Up, up here.
<laughs> อันนั้น down.
Down.
Yeah ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี <laughs> One step ไหมปูหนีบอีปีอีปีอีปีอะไรครับพี่ No up here อะไรเนี่ย
Up here.
เอออันนั้น down.
Down.
อีดีซีอีปีอีปีอะไร up here.
Up, up here.
<laughs> อันนั้น down.
Down.
Yeah ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี <laughs> One step ไหมปูหนีบอีปีอีปีอีปีอะไรครับพี่ No up here อะไรเนี่ย
Up here.
เอออันนั้น down.
Down.
อีดีซีอีปีอีปีอะไร up here.
Up, up here.
<laughs> อันนั้น down.
Down.
Yeah ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี <laughs> One step ไหมปูหนีบอีปีอีปีอีปีอะไรครับพี่ No up here อะไรเนี่ย
Up here.
เอออันนั้น down.
Down.
อีดีซีอีปีอีปีอะไร up here.
Up, up here.
<laughs> อันนั้น down.
Down.
Yeah ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย